วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับนะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทั้งไทยและต่างประเทศมาแล้วครับมาพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ฟังแบบนี้ในรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับไม่ยากเลยเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะครับแล้วก็นะเข้าไปอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับนะทาง YouTube ตรงนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวันนี้ช่วงแรกวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเป็นเหตุการณ์เมื่อวานซืนนี้เองครับนะเป็นเหตุการณ์เมื่อวานซืนนี้เองนะกับเรื่องราวของดวงจันทร์เต็มดวงไกลโลกที่สุดนะครับดวงจันทร์เต็มดวงไกลโลกที่สุดในรอบปีนะถ้านึกถึงความความเป็นที่ว่าดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์ที่อยู่ไกล โลกไกลจากโลกเนี่ยมันย่อมมีขนาดอะไรครับคุณผู้ฟังมันย่อมมีขนาดที่มันเล็กลงถูกไหมนะเป็นขนาดเล็กเลยครับคุณผู้ฟังความความสว่างก็ลดลงไปด้วยเรื่องราวรายละเอียดนี้เป็นอย่างไรไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังนะได้มีโอกาสเห็นมีโอกาสสังเกตหรือเปล่าเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับวันนี้มีเรื่องราวนะครับ จากคณะแพทยศาสตร์จุฬานะร่วมกับภาคเอกชนนะครับได้โชว์นวัตกรรม เอ อาร์ นะสร้างภาพจำลองฝึกทักษะ ซี พี อาร์ ครับอ่าเดี๋ยวนี้เรื่องราวของ ซี พี อาร์ นี่เป็นเรื่องที่นะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคุณผู้ฟังมากๆเลยนะในการก็เรียกว่าถ้าพูดถึง ซี พี อาร์ ก็คือลักษณะของการปฐมพยาบาลนะครับกู้ชีพพื้นฐานเนี่ยนะนะครับนะเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องต้องว่าเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเป็นเรื่องที่ ระดับความรู้ระดับระดับพื้นฐานเลยก็เป็นไปได้นะครับเขามีการโชว์นวัตกรรม เอ อาร์ สร้างภาพจำลองฝึกทักษะ ซี พี อาร์ เดี๋ยวนี้ล้ำขึ้นไปอีกนะอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันในรายละเอียดนะครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทยาโลกครับมีเรื่องราวนะครับจากอังกฤษครับจากนักวิจัยนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับพบวิธีลดคาร์บอนไดออกไซด์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการผลิตเหล็กกล้าอ้าวค้นพบอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
มาถึงช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับกับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเหตุการณ์เมื่อวันซืนนี้เองครับคุณผู้ฟังกับดวงจันทร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดครับถ้าคุณผู้ฟังมองนะครับขึ้นไปบนท้องฟ้านะมีใครสังเกตบ้างหรือเปล่านะครับช่วงประมาณนะตีหนึ่งครึ่งของวันที่หกกุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวันซืนนี่เองนะได้เห็นนะครับ อะไรผิดปกติหรือเปล่านะก็บอกว่าเห็นดวงจันทร์ที่มีขนาดขนาดเล็กครับความสว่างก็เล็กลงความสว่างก็ลดลงตามไปด้วยครับตรงนี้สถาบันเอ่อสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับ ได้เปิดเผยภาพดวงจันทร์เต็มดวงไกลโลกที่สุดในรอบปีครับซึ่งเป็นเช้ามืดของวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองเวลาตีหนึ่งครึ่งครับระยะทาง ระยะห่างเนี่ยจากโลกเนี่ย สี่แสนห้าพันแปดร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับช่วงเวลาดังกล่าวดวงจันทร์เต็มดวงมีขนาดปรากฏเล็กกว่าปกติเล็กน้อยนะครับเมื่อนำภาพมาเปรียบเทียบกับขนาดปราเอ่อเปรียบเปรียบเทียบกับขนาดปรากฏดวงจันทร์เต็มดวงในช่วงใกล้โลกที่สุดในรอบปีนะเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมปีที่แล้วนี่เองนะจะเห็นความแตกต่างของขนาดปรากฏได้อย่างชัดเจนนะครับ ทั้งนี้เนี่ยขณะที่ดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งไกลโลกที่สุดหรือว่าใกล้โลกที่สุดเนี่ยอาจไม่ใช่วันที่ดวงจันทร์เต็มดวงนะฮะแต่ ในวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเป็นวันที่ดวงจันทร์อยู่ในระยะทางที่ไกลโลกมากที่สุดและเป็นดวงจันทร์เต็มดวงพอดีครับหากเปรียบเทียบกับดวงจันทร์เต็มดวงช่วงเวลาปกติเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และความสว่างลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีนะครับในปีนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในคืนวันที่สามสิบถึงเช้านะครับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับนอกจากนี้ยังเป็นดวงจันทร์เต็มดวงครั้งที่สองของเดือนหรือบลูมูนนะครับจึงเรียกว่าซุปเปอร์บลูมูนมีระยะทางเอ่อระยะห่างจากโลกเนี่ย สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรด้วยกันนะครับช่วงเวลาดังกล่าวในดวงจันทร์เต็มดวงจะมีขนาดปรากฏใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยนะครับโดย นะคุณผู้ฟังที่สนใจข้อมูลปรากฏการณ์ดาราศาสตร์เพิ่มเติมเนี่ยก็ติดตามได้ทาง Facebook ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับก็ที่ Facebook ของนฤทธิ์เพจนั่นเองนะครับก็ลองไปนะครับไป search ดูได้นะมันมีหลากหลายข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวเกี่ยวกับทางด้านดาราศาสตร์ทั้งไทยและต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของ นะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันซืนนี้เองนะครับเวลา ตีหนึ่งครึ่งนะครับของวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับนะช่วงที่จะเข้าสู่ช่วงเช้ามืดแล้วล่ะนะฮะเพิ่งจะเข้าสู่วันใหม่นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับนะก็ได้ นะบางท่านบางทีใครที่ยังไม่ได้ง่วงเนี่ยนะฮะบางท่านอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์ดวงจันทร์ที่อยู่ไกลโลกนะฮะความนึกถึงสภาพไกลโลกเนี่ยดวงจันทร์ก็จะมีขนาดอะไรครับขนาดเล็กนะแต่ก็คือว่าเล็กกว่าปกติเล็กน้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยวัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นวัน เอ่อวันพระจันทร์เต็มดวงอีกต่างหากนะคุณผู้ฟังนะครับก็ถือว่าจะเป็นความอัศจรรย์ตรงนี้นะครับอ่ะแต่สำหรับใครที่ไม่มีโอกาสได้ดูไม่เป็นไรครับปีนี้เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะดูดวงจันทร์ที่ใกล้โลกนะครับเป็นดวงจันทร์เต็มดวงด้วยนะใกล้โลกที่สุดในรอบปีนะครับปรากฏการณ์ super blue moon เนี่ยนะครับก็มีโอกาสก็สามารถไปชมได้อีกครึ่งปีข้างหน้านะครับเดือนนี้กุมภาถูกไหมครับอีกครึ่งปีข้างหน้าครับก็อีกหกเดือนนะก็คือประมาณวันที่สามสิบถึงช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับนะก็ไปก็นะครับจดไว้เลยนะว่าช่วงนี้แหละนะอยากจะดูปรากฏการณ์ดวงจันทร์นะครับที่อยู่ใกล้โลกที่สุดนะถ้านึกถึงสภาพของความเป็นดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้โลกนี้ก็นึกถึงอะไรครับนึกถึงความใหญ่ขึ้นมาถูกไหมนะถ้าไกลก็ไม่ไงอ่ะดูยิ่งเล็กลงอ่ะถ้าใกล้ก็นะครับมันก็ใหญ่ขึ้นมานะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็จด list วันไว้เลยนะสามสิบสิงหาถึงเช้าวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับก็จะได้ นะรับชมปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงที่ใกล้โลกที่สุดนะครับในรอบปีนะครับเป็น เขาเรียกว่าดวงจันทร์เต็มดวงนะครับเต็มดวงที่เรียกว่านะครับปรากฏการณ์ super blue moon นะคุณผู้ฟังนะครับอ่ะเพราะนั้นก็ นะจดไว้เลยนะครับถ้าพลาดโอกาสตอน เอ่อเมื่อวันซืนที่ผ่านมาก็อย่างน้อยนะมารับโอกาสที่จะรับชมดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับนะอยู่ใกล้โลกที่สุดในรอบปีบ้างก็นะครับน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับใครที่รับชมมานะครับเมื่อวันซืนนะแล้วมีประสบการณ์นะครับในการรับชมดวงจันทร์ที่อยู่ไกลโลกที่สุดเนี่ยหรือว่าดวงจันทร์ที่ขนาดเล็กความสว่างก็น้อยลงตามไปด้วยนะครับก็บอกกันเข้ามาได้นะผ่านทาง อ่า Facebook Fanpage ของ RMUTP Live นะครับมาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะหรือว่าใต้คลิปเนี่ยแหละนะครับพิมพ์มาได้เลยนะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่ามีประสบการณ์นะครับแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของดวงจันทร์นะเต็มดวงไกลโลกที่สุดในรอบปีนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับบอกกันเข้ามาได้เลยอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับกับเรื่องราวของดวงจันทร์เต็มดวงไกลโลกที่สุดในรอบปีขนาดเล็กความสว่างก็ลดลงอีกต่างหากนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันซืนนี้เองนะครับอ่ะก็นะมี นะครับความรู้สึกอย่างไรใครมีใครมีโอกาสได้สัมผัสก็แชร์กันเข้ามาได้ครับ ช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวนะจากคณะแพทยศาสตร์จุฬานะครับคุณผู้ฟังนะร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับโชว์นวัตกรรม เอ อาร์ สร้างภาพจำลองฝึกทักษะ ซี พี อาร์ เรื่องราวนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนั้นเดี๋ยวได้ฟังกันต่อเลยครับกับช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับไปฟังกันเลยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการนะครับมีคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะผ่านทางนะหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ RMUTP Live ครับพิมพ์เข้าไปแล้วก็จะมีนะ เอ่อกล่องข้อความให้ทักแชทนะคุณผู้ฟังนะครับปุ่มว่า Message เนี่ยคลิกเข้าไปก็ทักแชทกันได้เลยนะกับเจ้าหน้าที่ที่รออยู่นะครับรอคุณผู้ฟังอยู่นะหรือว่าถ้าคุณผู้ฟังนะครับนะง่ายๆเลยฟังนะครับคลิปเสียงตรงนี้อยู่นะครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับใต้คลิปเสียงเนี่ยจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังก็พิมพ์ไปเลยนะครับอยากจะบอกอะไรนะครับบอกกล่าวอะไรมีคำติชมหรือว่าคำแนะนำอยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้นะครับผ่านทางนะ YouTube ของ RMUTP Live ตรงนี้ก็เลยก็ได้ นะใต้คลิปเสียงตรงนี้เลยก็ได้นะครับก็พิมพ์มาเลยนะครับนะสะดวกช่องทางไหนก็นะเลือกสักช่องทางหนึ่งเลยครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับวันนี้มีเรื่องราวจากคณะแพทยศาสตร์จุฬานะครับนะร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับดึงเทคโนโลยี เอ อาร์ เสริมประสิทธิภาพด้านการแพทย์เปิดตัวนวัตกรรมสร้างภาพจำลองฝึกการกู้ชีพพื้นฐานหรือ ซี พี อาร์ นะครับเพื่อความสมจริงมากขึ้นส่งผลดีต่อการตัดสินใจช่วยเหลือเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วยอืมนะน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับมาดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับร่วมมือกับภาคเอกชนครับแถลงข่าว Augmented Reality HoloLens for ซี พี อาร์ นะการเปิดตัวนวัตกรรมสร้างภาพจำลองฝึกการกู้ชีพพื้นฐานเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโดยภายในงานมีกิจกรรมการฝึกสอนการกู้ชีพพื้นฐานกับหุ่นจำลองให้แก่ประชาชนทั่วไปครับซึ่งตรงนี้ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุชัยสุเทพารักษ์ครับประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์เสมือนจริงคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็บอกว่าภาวะหัวใจหยุดเต้นยังคงเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตนะครับทั้งในไทยและนานาชาติในสหรัฐอเมริกามีอัตราอุบัติการณ์การเกิดโรคหัวใจหยุดเต้นนอกโรงพยาบาลเนี่ย สามแสนห้าหมื่นหกพัน คนต่อปีเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในสถานที่พักของผู้ป่วยมีเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถรอดชีวิตและสามารถกลับบ้านได้มีแล้วก็มีเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถที่กลับบ้านได้โดยที่มีการใช้ชีวิตได้ตามปกติครับเนื่องจากพบว่าผู้ที่เริ่มทำการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานโดยการกดหน้าอกเป็นผู้ที่ยังขาดประสบการณ์ในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีผู้ที่ใช้เครื่องช็อค เอ่อเครื่องช็อตไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติเป็นเนี่ยเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับคุณผู้ฟังสำหรับในไทยนะครับแม้ไม่มีการศึกษาอุบัติการณ์การเกิดโรคหัวใจหยุดเต้นแน่ชัดแต่เคยมีการศึกษาในปี สองพันสิบสาม นะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะพบว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนที่เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นนอกโรงพยาบาลเนี่ยมีเพียง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถกลับบ้านได้นะคุณผู้ฟังดังนั้นการฝึกให้มีทักษะในการช่วยชีวิตพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับจึงมีความสำคัญยิ่งนะต่อการเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วยปัจจุบันแม้จะมีการฝึกการกู้ชีพพื้นฐานมากขึ้นด้วยวิธีต่างๆนะครับรวมถึงมีหุ่นจำลองที่เป็นมาตรฐานในการฝึกฝนทักษะการกดหน้าอกแต่ยังขาดความสมจริงหลายประการความสามารถในการช่วยชีวิตของผู้ประสบเหตุและอัตราการใช้เครื่องช็อคเอ่อเครื่องช็อตเอ่อเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจเองนะครับนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยมากนะครับโดยอาจเกิดจากการขาดประสบการณ์อาจจะเป็นผลมาจากการไม่มีความรู้ที่เพียงพอขาดทักษะขาดความมั่นใจหรือกลัวการถูกฟ้องร้องครับซึ่งทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ตุลชัยอินทรัมพันธ์นะครับอินทรัมพันธ์นะครับซึ่งท่านเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์เสมือนจริงคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอธิบายขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นของ Augmented Reality HoloLens นะครับดังต่อไปนี้ครับขั้นตอนแรกเลยก็คือสวมแว่นครอบศีรษะให้แว่นอยู่ในระดับสายตาปรับอุปกรณ์ให้กระชับโดยหมุนบริเวณปุ่มด้านหลังศีรษะขั้นตอนต่อมาก็คือเข้าสู่หน้า Home นะครับแล้วก็เลือกแอปพลิเคชัน ซี พี อาร์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อตั้งค่าตำแหน่งอ้างอิงของภาพสามมิติคนไข้หมดสติจะปรากฏการ์ตูนสองมิติเบื้องหน้าผู้ใช้งานแสดงสถานการณ์สมมุติก่อนเกิดเหตุผู้ป่วยหมดสติขึ้นนะครับขั้นตอนต่อมาเลยก็ฝึกกดหน้าอกกู้ชีพโดยจะมี ยู ไอ นะครับแสดงภาพนาฬิกาจับเวลาสองนาทีแถบความเอ่อแถบวัดความลึกในการกดหน้าอกและอัตราการอัตราเร็วในการกดซึ่งเป็นข้อมูลป้อนกลับทันทีนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อมาเลยก็คือเมื่อฝึกครบสองนาทีเนี่ยนะหน้าจอจะปรากฏสรุปการฝึกกดหน้าอกกู้ชีพโดยแสดงผลเปอร์เซ็นต์ที่สามารถกดหน้าอกได้เหมาะสมแยกเป็นด้านความลึกอัตราเร็วและการนะขัดจังหวะน้อยกว่าสิบวินาทีโดยจะผ่านเมื่อทำได้เหมาะสมทั้งสามปัจจัยโดยเกณฑ์การผ่านครับก็คือทำได้เหมาะสมมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับความลึกและอัตราเร็วและ นะครับอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือก่อนสิ้นสุดการฝึกจะปรากฏคำถามเพื่อวัดความรู้พื้นฐานหลังเรียนแหมนะฮะคล้ายๆนะเรียน ก็เรียกว่าเรียนออนไลน์เนาะเรียน มุกส์ อะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะมีนะคำถามก่อนเรียนคำถามหลังเรียนอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับประโยชน์จากเทคโนโลยีเสริมภาพจำลองบนโลกแห่งความเป็นจริงหรือ เอ อาร์ นะครับดังกล่าวเนี่ยจะช่วยให้ผู้เรียนนะฮะมีความรู้สึกร่วมเสมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงช่วยให้การฝึกฝนมีความสมจริงมากขึ้นนะครับจุดเด่นเหนือการฝึกแบบดั้งเดิมเนี่ยอาจช่วยให้ผู้เรียนมีความสนใจรวมถึงมีความมั่นใจมากขึ้นซึ่งจะส่งผลดีนะครับต่อการตัดสินใจช่วยเหลือและเพิ่มอัตราการรอดชีวิตได้ในอนาคตครับทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ตุลชัยนะก็บอกอีกนะครับว่าปัจจุบันเครื่องมือดังกล่าวผ่านการทดลองใช้ในคณะผู้พัฒนาโครงการเนี่ยนะครับพบว่าได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจไม่ด้อยกว่าการฝึกแบบดั้งเดิมพร้อมที่จะส่งมอบชิ้นงานนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการฝึกการกู้ชีพพื้นฐานและพร้อมยื่นจดสิทธิบัตรต่อไปในอนาคตนะครับคุณผู้ฟังที่สนใจนะเข้าร่วมการใช้ Augmented Reality HoloLens for ซี พี อาร์ นะครับขณะนี้อยู่ในช่วงของการทดลองใช้ครับคุณผู้ฟังและพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการใช้งานต่อไปผู้ที่สนใจครับนะโดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยนะฝึกการกดหน้าอกกู้ชีพหรือ ซี พี อาร์ นะครับนะใครที่สนใจในการฝึกการกดหน้าอกกู้ชีพหรือ ซี พี อาร์ เนี่ยก็สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์เสมือนจริงแชมป์เซ็นเตอร์ครับคุณผู้ฟังอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับที่จะลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนะก็นะครับไปติดต่อกันได้นะครับที่ ศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์เสมือนจริงแชมป์เซ็นเตอร์นะครับก็ถือว่าเรื่องของ ซี พี อาร์ เนี่ยเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกอย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าเป็นเรื่องที่เขาว่าเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นความรู้พื้นฐานแล้วนะคุณผู้ฟังในการที่จะช่วยชีวิตนะครับคนคนหนึ่งนะให้สามารถที่จะรอดกลับมาได้นะครับได้อย่างทันท่วงทีนะครับและยิ่งมีอุปกรณ์นะครับนวัตกรรม เอ อาร์ เนี่ยสร้างภาพจำลองฝึกทักษะของ ซี พี อาร์ ได้เนี่ยนะครับก็นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับต่อบุคคลทั่วไปนะครับที่นะไปเจอสถานการณ์ที่มันคับขันนะไปเจอสถานการณ์ที่คนนะครับประสบ ภาวะหัวใจหยุดเต้นเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ ซี พี อาร์ ในการเร่งฟื้นคืนชีพนะครับถ้ามีความรู้ในเรื่องราวของการทำ ซี พี อาร์ เนี่ยนะฮะรับรองได้ว่าอย่างที่เนื้อข่าวบอกครับโอกาสรอดนะครับเปอร์เซ็นต์ในการรอดก็เพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ นะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเดี๋ยวนี้เรื่องราวของเทคโนโลยีเรื่องราวของ เอ อาร์ วี อาร์ อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้นำมาพัฒนาในชีวิตคนคนของคนเราเนี่ยมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับอันนี้ต้องยอมรับความจริงณจุดจุดนี้เลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับกับเรื่องราวของนะคณะแพทยศาสตร์จุฬานะครับได้ร่วมมือกับภาคเอกชนนะโชว์นวัตกรรม เอ อาร์ สร้างภาพจำลองฝึกทักษะ ซี พี อาร์ นะครับใครที่สนใจก็ไปนะครับติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ฝึกทักษะการแพทย์เสมือนจริงแชมป์เซ็นเตอร์นะครับแชมป์เซ็นเตอร์นะครับไปสอบถามกันได้เลยนะครับ ช่วงหน้าครับวิทยาโลกครับมีเรื่องราวนะครับจากนักวิทยาศาสตร์นะครับชาวอังกฤษนะครับพบวิธีลดคาร์บอนไดออกไซด์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการผลิตเหล็กกล้าครับเขาค้นพบนะครับกันอย่างไรนะครับมีวิธีการอย่างไรมีเบื้องหลังอย่างไรไปฟังกันต่อเลยครับกับช่วงของวิทย์สถานโลกครับไปฟังกันเลยครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
มาถึงช่วงนี้วิทยาโลกครับในรายการวิดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับสำหรับช่วงนี้วิทยาโลกครับมีเรื่องราวจากนักวิทยาศาสตร์ครับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมนะครับค้นพบวิธีการปรับแบบเตาหลอมเหล็กใหม่สามารถนะครับวนกลับมาใช้ใหม่โดยไม่ต้องคืนสู่ธรรมชาติในทันทีลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับสู่ชั้นบรรยากาศได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอุตสาหกรรมการผลิตเหล็กกล้าในปัจจุบันนั้นนะครับก่อให้เกิดแก๊สเอ่อก๊าซครัวเรือนเนี่ยมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากอุตสาหกรรมอื่นทั้งหมดบนโลกนะโดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะเนื่องจาก กรรมวิธีที่ต้องใช้วัสดุที่มีส่วนประกอบของคาร์บอนที่เรียกว่าโค้กเนี่ยนะฮะเข้ามาในเข้าไปในเตาหลอมเหล็ก นะครับเพื่อเร่งอุณหภูมิให้พุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียสนะฮะจนแร่เอ่อแร่เหล็กธรรมดาที่ปนเปื้อนส่วนประกอบอื่นๆนั้นหลอมละลายลงนะครับและกลายเป็นเหล็กกล้าบริสุทธิ์ในที่สุดซึ่งมีการใช้กระบวนการนี้อย่างแพร่หลายทั่วโลกนะครับล่าสุดนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมนะครับจากอังกฤษนะฮะได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยเกี่ยวกับระบบเตาหลอมแบบใหม่ที่สามารถเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นะที่สามารถนำก๊าซนี้เนี่ยวนกลับมาใช้ใหม่ในกระบวนการหลอมเหล็กได้โดยไม่ต้อง ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในทันทีแบบกรรมวิธีดั้งเดิมนะฮะโดยทางทีมนักวิจัยคาดว่าวิธีการใหม่นี้นะครับสามารถลดก๊าซเอ่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศได้ถึง เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทีนี้หากว่าหากว่าการตามนโยบายของรัฐบาลอังกฤษนะฮะในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอุตสาหกรรมถลุงเหล็กแล้วเนี่ยทางรัฐบาลมีความต้องการให้เปลี่ยนไปใช้เตาหลอมจากพลังงานไฟฟ้ามากกว่าซึ่งจะไม่ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกใดๆออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าว่าเตาไฟฟ้านั้นเนี่ยก็กลับมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์หรือประมาณนะจิบจิบ สี่หมื่น ล้านบาทต่อหนึ่งเตานะคุณผู้ฟัง สี่หมื่น ล้านบาทต่อหนึ่งเตานะซึ่งเป็นเรื่องยากนะครับที่ภาคเอกชนจะสามารถแบกรับ กับค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็จะซื้ออุปกรณ์มาได้ทันตามเส้นตายจากนโยบายของภาครัฐบาลครับดังนั้นระบบเตาหลอมแบบปิดที่ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมนะครับคิดค้นขึ้นมานะจึงอาจเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการเป็นเทคโนโลยีรอยต่อระหว่างเตาหลอมดั้งเดิมกับเตาหลอมไฟฟ้านะครับซึ่งสามารถนำไปติดตั้งใช้งานได้เร็วกว่าขณะที่ยังมีราคาถูกอีกด้วยนะแล้วก็เมื่อทางบริษัทผลิตเหล็กกล้ามีความพร้อมทางด้านการเงินแล้วเนี่ยจึงค่อยเปลี่ยนเป็นเตาไฟฟ้าในภายหลังได้นอกจากนี้ครับงานวิจัยจากทางมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมนะครับยังบอกอีกนะฮะว่านวัตกรรมเตาหลอมเหล็กของ ของเขาเนี่ยสามารถช่วยอุตสาหกรรมผลิตเหล็กกล้าประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์ภายในระยะเวลา ห้า ปีอีกด้วยเนื่องจากรูปแบบเตาที่ช่วยให้ใช้โค้กน้อยลงได้ด้วยนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวนะจาก นักวิจัยนะครับนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมนะได้ค้นพบวิธีการลดคาร์บอนไดออกไซด์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการผลิตเหล็กกล้านั่นเองครับคุณผู้ฟังอ่ะก็ต้องว่าเป็นอีก หนึ่งเรื่องราวสำคัญในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าหลายต่อหลายประเทศนะครับมีการรณรงค์และก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการลดคาร์บอนไดออกไซด์นะก็เรียกว่า เอ่อเรื่องราวของคาร์บอนเครดิตเดี๋ยวนี้เนี่ยทั่วโลกให้ความสนใจกันนะครับโดยเฉพาะแม้แต่ในไทยก็ให้ความสนใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะถ้าฟังรายการวิทย์ดีเด็ดมานะจะเห็นว่ามีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง zero carbon บ้างล่ะเรื่องของคาร์บอนเครดิตบ้างนะครับนะก็เดี๋ยวนี้ ผู้คนทั่วโลกตอนเนี้ยนะครับหลายต่อหลายประเทศเนี่ยเริ่มให้ความสนใจเรื่องของของการลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือว่าเรื่องราวของเอ่อ zero carbon บ้างล่ะเรื่องราวของคาร์บอนเครดิตที่ผมได้บอกไปตรงนี้นะครับอันนี้คือเรื่องราวของวิทย์สถานโลกครับถึงท้ายรายการตรงนี้ใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะก็นะมีหลากหลายช่องทางเลยนะครับคุณผู้ฟังก็ฟังย้อนหลังกันได้โดยเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live นะครับแล้วก็เลือก รายการที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เลือกตอนที่อยากจะอยากจะฟังนะคุณผู้ฟังแล้วก็ติดตามรับฟังกันได้อยู่ซีกโลกไหนภาคไหนก็ฟังกันได้กับ YouTube ของ RMUTP Live ครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดก็นะอย่าลืมนะครับเข้าไปกด Subscribe นะครับช่วยกด Subscribe ด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด